ไปคาเฟ่จะเลือกอะไร
นอนอยู่ห้องเฉย
<laughs> อันนี้คือง่ายเลยเหรอไม่คิดเลยเหรอ
ๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
คาเฟ่
อ่า
ถ้าตอนนี้นอน
ขอนอน
ขอนอนดีกว่า
ขอนอนดีกว่าขอนอนดีกว่าและถ้าให้เลือกระหว่างการถ่ายรูปเซลฟี่หรือให้คนอื่นถ่ายให้
ครับ ให้คนอื่นถ่ายให้
ให้คนอื่นถ่ายให้จริงเหรอ
จริงๆถ้ารู้จัก
เออ ครับ
จริงๆแฟนคลับน่าจะรู้บ้างแหละ
อ่า
คือจริงๆ insight ผมอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบถ่ายรูป
อืม เอาจริงเหรอ
ไม่ค่อยชอบลงรูป
เราไม่ชอบถ่ายรูปได้ยังไงเราหล่อมากนะคะ
โอ้
<laughs> เราต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูบ่อยๆนะคะเออ
เออ คือไอ้จริงๆอะคือไม่ค่อยชอบจริงๆนะแบบมันดูแบบกว่าจะ
เออยังไงทำไมครับ จริงเหรอ เออ
กว่าจะอยู่อะ
กว่า <laughs> อะไรคือกว่าจะอยู่
แบบ คือ
อีอย่างคือคำว่ากว่าจะอยู่
สมมติ ยกตัวอย่าง PS ก็ได้
เอายังไง
คือถ่ายรูป 10รูปใช้ได้เลยประมาณแบบ9รูป10รูปอย่างเงี้ยแต่ผมเนี่ย10รูปยังไม่อยู่
เออ เออ ยังไม่อยู่ยังถ่ายอีก
ยังไม่ได้สักรูป อ่ะอาจจะยังต้องถ่ายอีก
จริงเหรอ
ใช่เลยแบบ
เออ
เลยโอ้ยากจังเลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยเหนื่อยก็เลยแบบไม่เอาละ
รู้สึกเหนื่อยอย่างงี้ อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่ง ซึ่งจริงๆที่ได้รูปอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ
ครับ
PS แบบว่าถ่ายหน่อยไอจีไม่มีอะไรจะลงเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ๋อบังคับเป็นแฟนบังคับโอ้นี่ต้องถ่ายรูปเยอะๆนะเพราะแฟนๆน่าจะรอดูกันอยู่เยอะเราเขาไปถึง
ใช่ feel นั้น feel นั้น feel นั้นใช่ ครับ
vlog เชียงใหม่กันอีกแล้วเห็นไหมล่ะทุกคนบอกรอดู vlog เชียงใหม่กันใหญ่เลยโอ้ย
โอ้ย
ช
<laughs>
สิ่งที่ตัดออกคือการวีนกันตอนถ่ายรูป
อบการใส่อารมณ์ ชอบชอบการใส่อารมณ์
เพราะว่าวีนกัน
เออเห็นไหมเราพีนกันสุดๆเลยมาถ้าคำถามต่อไปถามว่าถ้าให้เลือกระหว่างหนังรักหรือหนังแอคชั่นเลือกหนังอะไร เออ
หนังแอคชั่น
หนังแอคชั่นใช่ไหม
ใช่
เออเราเป็นสายชอบบู๊เหรอ
ชอบ feel จอห์นวิก
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเออ
ใช่ชอบดูมากชอบดูมากใช่หนังหนังรักหนังรักอาจจะยัง
หนังรัก อาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะยัง
จริงๆจริงๆ
เออ
ถ้าชอบจริงๆเนี่ยเรียงลำดับคือหนังผีชอบมาก
ครับ อ๋อเหรอ
หนังผีนะหนังหนังแบบหนัง
อ่ะ
feel แบบว่า
เออ
Friday 13ที่แบบว่าเป็น feel แบบฆาตกรรม
เออ slasher อะไรอย่างงี้เออ
feel นั้นชอบมากชอบมากอะไรเงี้ย
ชอบมากด้วยเห็นไหมถ้ามีโอกาสให้เราได้เล่นหนังเราอยากเล่นหนังอะไรมากที่สุด
ชอบมันสนุกดี
ถ้าสมมติเป็นต้องเล่นเลยนะเป็นตัวนั้นเลยอ่ะ
ต้องเล่นเลย
เออสวมบทเลยอ่ะ
อาจจะเป็นแอคชั่น
แอคชั่นใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเคยคิดว่าเล่นหนังผีเนี่ยถ้าตัวเองไปเป็นผีจะเป็นไง
เออ ครับ <laughs> เออ
แต่อาจจะยังเหมือนกัน
อาจจะยังเหมือนกัน
อ่ะขอเป็นผู้ดูแล้วกันผู้ชมอย่างเดียวครับ
ก็เอาเป็นผู้ดูดีกว่าอ๋อเออเห็นไหมล่ะแต่ถ้าให้เลือกระหว่างเพลงเร็วหรือว่าเพลงเร็วแบบ dance dance หรือว่าเพลงช้าแบบอบอุ่นเราจะชอบเพลงแบบไหนมากกว่า
เพลงช้าแบบอบอุ่น
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอแต่เพลง Like You เราคือเพลงเอ้ยเพลง LYKN เราคือ ก็เต้นจะเยอะนะ
อ่ะ that's why ทำไมถึงต้องมีเพลงช้าภาพสุดท้ายอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะจริตจริงๆผมเขาชอบเพลงช้า
เออ เออ เอาเหรอ
ชอบเพลงช้าใช่ชอบเพลงเพลงแบบ
ครับ อืม
feel แบบว่า
ครับผม
แอบรักแอบรักไม่ทำให้ใครตายอะไรเงี้ยคือเป็นเพลงที่ฟังบ่อยมากครับ
อ่า อ่า
ถือว่าเป็นเพลงตัวเองก็ฟังนะอะไรเงี้ยใช่เออคือเวลาฟังเปิดขับรถอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ
อ่ะเออเพลงแดนซ์อาจจะยัง
ก็จะ อาจจะยังด้วยเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวอาจจะแบบ
มันอาจจะอันตรายไป
มันจะแบบว่า
ทำไมอ่ะ
อาจจะแบบเป็นโตเกียวดิฟอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค
อาจจะไม่เหมาะอะไรเงี้ย
อาจจะไม่เหมาะ
ก็เลยเป็นแบบเพลงช้าๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพลงช้าเพลงชิลๆอ๋อชอบเพลงชิลมากกว่า
ใช่ใช่
และถ้าให้เลือกกันนะคะระหว่างการไปแบบทักเขาก่อนหรือรอให้เขาทักก่อนเราจะเลือกอะไร เออยังไงดีสมมติว่าแบบเออ
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะถ้าเลือกเลยก็คือร้อยเขาทักก่อนแต่ว่าจริงๆถ้าเราไปทักเขาอ่ะ
เอารอให้เขาทักก่อน ครับ อืม
ก็มีบ้าง
อ่า
ก็มีบ้างแต่ว่าเราต้องมั่นใจว่า
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งชอบเรา
เออเออเออเห็นไหมล่ะ
ใช่
เราจะมั่นใจได้ไงอะ
เออเออ
ต้องดูเชิง
เออ
ซึ่งแต่จริงๆเรดาร์เราก็ไม่ได้ดี ไม่แต่ว่า
<laughs> ชอบมากเลยนะดี
ถ้าสมไม่คือเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราแบบอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเราชอบแต่ว่าเขาไม่ได้ชอบเราแต่เราไปทักอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบดูเสลอหรือเปล่า
ครับ เออ เออ อ่าเอ้ยเออ
เว้ยพูดเสลอได้ไหมอะ
ได้พูดไปแล้ว
.com .com ไป .com
ไม่เป็นไรเราพูดไปแล้ว เราพูดได้ เราพูดไปแล้ว
ใช่เข้าใจว่ามันจะแบบเอออันนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
เออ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 เป็นไปได้
ก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าเออร้อยเขามาทักละกันมัน save ใจเราที่สุด
ครับ อ่า เอามัน safe กว่า
ใช่ใช่ใช่
เออมัน safe กว่ามัน safe กว่าและถ้าให้เลือกว่าให้เราเป็นคนที่โดนเซอร์ไพรส์หรือเราจะชอบมาให้คนมาเซอร์ไพรส์เรามากกว่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะตอบโดนเซอร์ไพรส์
อ่ะจริงเหรอ
แต่ตอนเนี้ยอยากให้เซอร์ไพรส์ให้มากกว่าใช่
อยากเซอร์ไพรส์คนอื่นจริงเหรอ
เซอร์ไพรส์ใคร
เอออ่ะถ้าในวงเราก็ได้มา
เซอร์ไพรส์
จี้กันสุดๆว่ะ
เซอร์ไพรส์คนที่รักแล้วกัน
อ่
โอเค
จริงๆจริงๆชอบเซอร์ไพรส์ตั้งแต่พ่อแม่ก็เซอร์ไพรส์แล้ว
า จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบ
เออ
เออ บางทีสมมุติแบบว่าเราทำงานมีรายได้ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบว่าให้อะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ก็แบบว่าเซอร์ไพรส์แบบว่าเอ้ยเอานี้มาให้อะไรเงี้ยแบบชอบ
ครับ อืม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  อ่า อ่าอ่าอ่า
react เขาชอบ reaction มาแบบว่าอุ้ย
เออ
เราให้ของนะเราอันนี้เราทำมาด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงเรานะอะไรเงี้ยเราอยากให้อะไรเงี้ย่ใช่
ครับ อืม นี แสดงว่าต้องมีเพิ่งเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ไปหรือเปล่าหรือยังไงจริงเหรอเซอร์ไพรส์อะไรคะเล่าให้ฟังได้ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่เป็นกระเป๋าครับใช่
จริงเหรอให้กระเป๋า
คือเหมือนคุณแม่ก็พูดสักพักอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออเออเออ
ไม่ได้มีเวลาดูในขณะนั้นเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกระเป๋ามากอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเราก็ศึกษามาสักพักอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบรุ่นพี่ปล่อยปล่อยกระเป๋านี้พอดีอะไรเงี้ยีก็โอเคก็เลยอยากให้คุณแม่ก็
ครับ อืม เออ ครับ อืม พอด เออ
เลยซื้อให้ครับใช่
แล้วเขา react ยังไงเซอร์ไพรส์เขาน่ะ
แม่แม่ชอบมากใช่แม่แม่ชอบเลยครับใช่
มากใช่ไหม เออ สุดๆสุดๆเพราะฉะนั้นจะรีบเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกกันค่ะว่าแอบบอกนิดนึงเมื่อกี้มีคนถามมาในเรื่องของการช้อปปิ้ง
ครับ
ถ้าช้อปปิ้งวันนี้ค่ะในเรื่องของตะกร้าเบอร์หนึ่งอ่ะต้องช็อปครบ 1,799
ครับผม
ราคานี้รวมหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ครับ
คือจะใช้โค้ดอะไรต่างๆก็ใช้แต่ว่าต้องให้เกิน 1,799 เท่านั้นนะจ๊ะ
อ่าโอเค
ก็คือ
ใช่
ราคาที่เราชำระเงินกัน
เออ
อ่
เลย
ราคาจ่ายราคาจ่ายอันนี้
า
ใช่แล้วก็
แจ้งกันไว้ก่อน
อ๋อเพราะ
เก็บเงินปลายทางไม่ได้
ครับ
อ่
นะ
ใช่กำลังไปทางไม่เข้าร่วมนะคะตามนี้เลยนะคะ
า เพราะแบบบางคนแบบ
อืม
คิดว่า
ครับ
หักส่วนลดแต่จริงๆอะยอด1,790 แล้วแต่ว่าหักส่วนลดไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
สุดท้ายจ่าย
ครับ
อาจจะยังไม่ได้
1,500ก็ยังไม่ได้
ใช่ต้องแบบ 1,790ในยอดที่เราต้องจ่ายเลยอ่า
ก็ยังไม่ได้ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อย่าลืมแคปคำสั่งซื้อแล้วก็ไปลงทะเบียนนะคะในช่องทางของการนิเย่ของเราด้วยนะคะ
ครับ
เนาะแต่มีคนทวงถาม
มีคนทวงแล้วค่ะ
ว่า 1,000
1,000หรือยัง ใกล้แล้วลูกค้าอีกประมาณ 200
1,000 กระปุกลูกค้าอยู่ไม่ไกลบอกเลยว่าอีกไม่ไกล
และก็กระซิบหน่อยครับเท่าไหร่ครับ
เออเออเออ อีก 300หรอ
ประมาณ 300ใช่
อีก 300 ได้นะ
จริงๆก็คืออีก 200 กว่า
200 กว่ากว่า
โอเค
อีก200 กว่า
โอเค
200กว่า
อีก200กว่ากระปุกได้ เพราะฉะนั้นแล้วรีบกดได้เลยจ้ะ
แต่ว่าในความที่เขาสบายใจแบบนี้ทุกคนอย่าไปยอมเออ
จ้ะ ครับ เออ อย่าไปยอม เขาดูนั่งชิวๆเขาดูนั่งชิว
อันนี้เขาบอกว่า ครบ 1799เฉพาะตะกร้าเบอร์หนึ่งเหรอคะ
ๆอ่ะใช่แล้ว
ใช่
ต้องตะกร้าเบอร์หนึ่งเดียวเลยใช่
ถูกต้องใช่ แต่ว่าคละสีได้
ค่าสีได้หมดเลย
จะแบบสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าแล้ว
ใช่
อ่ะอ่ะสมมติคุณมีปัญหาเรื่องนี้มากสุดก็เน้นไปสีนั้นเลยอะไรเงี้ยใช้ได้เหมือน่กัน
แต่เราได้เลย ครับ เออ ใช ใช่หรือว่าแบบเอ๊ะจะซื้อไปเผื่อคนที่บ้านเลย เพราะว่าอย่างทางด้านของน้องวิลเลียมเขาก็น่ารักเห็นไหมเขามีซื้อของให้คุณแม่คุณแม่
ใช่
feel แบบนี้เราก็ซื้อไปแบ่งคุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ได้
ใช่ครับได้เช่นกัน
เออ น่ารักมาก น่ารักมากนะคะ มีคนบอกเรียบร้อยค่ะ ซื้อแล้วใช่ไหมเออ
ซื้อแล้ว
ซื้อกันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเอาอย่างนี้ค่ะ ขอคำถามสุดท้าย
ครับ
เป็นคำถามชี้ชะตา เฮ้ย
เฮ้ย
ตาตาเลย
คำถามนี้สำคัญมาก เป็นไฟบังคับ
ว้าวว้าวว้าว
เออ ถ้าให้เลือกค่ะ ระหว่างขนมโมจิหรือขนมโกะเลือกอะไรคะ
ขนมโกคืออะไร
โอ้โหยากแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้เรา
จบนะ
ยากเกินไป
ตอบโมจิก่อน
ยากเกินไป
โอ้โห
อันนี้ใครคิดมาคะคำถามนี้
ไม่เรารู้แล้วว่าคนคิดคำถามเจนไหนอะ
คำถามนี้ใครคิดมาคะ เจนไหนใครคิดมาถามขนมโกะคืออะไร อุ้ยแฟนๆแย่มาก
ไหน แฟนๆอธิบายหน่อยมีใครรู้จักขนมโกบ้าง
แฟนๆอธิบายขนมโกะหน่อยเร็ว
ขนมโกคืออะไรครับ
ขนมโกขนมโกแรง
แย่มากตอนนี้คือเริ่มต้องไปถามว่าใครเป็นคนคิดคำถามนะคะ
อันใช่ค่ะ เราค่ะ
ขนมโกโก้เหรอขนมโกโก้
เออ ขนมโกะคือ
ขนมโก ขนมที่มันฝืดคอมาก
เหมือนเป็น
เป็นขนมร่วน
แป้งกับ
ร่วน
น้ำตาลที่เขาอัดมา
ใช่ ใช่ใช่
มันจะมีไส้เหนียว
ซึ่งแม่วิลเลียมไม่ซื้ออยู่แล้วเลย ตอนไหว้เจ้า ขนมตอนไหว้เจ้า
ไว้เจ้า
อ่า
อะไรแบบนี้ จะแบบ
ไว้เจ้าเขาใช้
จริง
เป็นสีขาว
เจาะหูไม่ใช่เหรอ
ๆว่า <laughs> คือมันจะเป็นเหมือนแป้งกับน้ำตาลที่อัด
เอ้ยไอ้ยอันนั้นมันชิงเป็ด
เออ เออ นี่ไงใครใครก็ได้อธิบายขนมโกะให้น้องฟังหน่อยเร็วเห็นไหมล่ะทุกคน
ขนมติดคอ
ที่อยากจะให้ลุ้น
ไม่แล้วคือ
เออ
เลยอ่ะ
ประเด็นอะแฟนคลับน้องอะไม่รู้จักเหมือนกัน
ครับ อาจจะโอ้
อ่ะ
เพราะฉะนั้นคนคิดคำถามอะ
จบ ก็คือใคร
ใคร
เก่งอะไร
เขาถามแล้ว อันนี้เกิด gen gap เกิดขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน ไม่แต่ถ้าเป็น เออ ถ้าให้เลือกคือจะเลือก
กิน กินแล้วแค้น
เออใช่
ไม่ใช่
กินแล้ว
มัน
มันจะมีแป้ง
แข็ง
แห้ง
เยอะๆอย่างนี้
อ๋อสีขาวๆปะ
เออมัน
ใช่
ใช่
ที่มันติดฟันปะ
ใช่
ใช่ อ่าเห็นไหมล่ะเออ
อ๋อเคยกินแล้วตอนเด็กๆ
โอ้โห
<laughs> ตอนสมัยนี้มีเหรอ
มีค่ะเขายังมีกันอยู่
โอ้ หนักเข้าไปอีก
เห็นไหมโอ๊ยไม่เห็นได้เลย
เออ ขนมโกะอ่ะ
ไม่ใช่เหรอพี่
เออเออเออเห็นไหมขนม
มันอันนั้นไม่ใช่ขนมถ้วยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาแล้วไงเป็นขนมโกะ
ขนมถ้วยจะเป็นแป้ง texture นุ่มๆแต่อันนี้จะเป็นผง
ขนมอันนี้อ่ะ เออ
อ๋ออ๋อไออันนี้ไม่เคยกิน
อ่ะไม่เคยกิน
อ๋อ
อ๋ออันนั้นคือขนมผิงปะ
เออ
อ่า
คล้ายๆใช่คล้ายๆกัน
ใช่
อ๋ออ๋อ
คล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกัน
ตระกูลเดียวกันตระกูลเดียวกัน
อ่าอ่าอ่าอันนี้มันติดฟันหน่อยต้องกินน้ำเยอะ
ใช่ ใช่เห็นไหมล่ะ อ่ะติด เห็นไหมล่ะ
ๆที่ที่พูดแล้วจะ
เออ
เออเข้าใจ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 อ่าโอเค
เออนั่น เห็นไหมแล้วสรุปเราจะเลือกอะไร ระหว่างขนมโมจิและขนมโก
เออ
เฮ้ย
เด็กมันเด็กเจนซี
แน่นอน เราต้องเลือก
ขนม ขนมโมจิครับผมอ่า
ลุ้นเวอร์คือมัน shot feel ไม่แล้วมันเป็น shot feel ตั้งแต่ขนมโกเลยทีเดียวว่าขนมโกคืออะไร
ไม่คือเมื่อกี้รอรุ้นกับขนมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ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 อ่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆชอบกินโมจิอยู่แล้วด้วย
เอาหรอ
ใช่โมจิมันนิ่มๆอะไรเงี้ย
นี่
เวลาเรากินแบบว่าพวก
ครับ
ชานมไข่มุกอะไรเงี้ย
ครับผม เออ
ใช่ก็จะแบบว่าพวกไอ้โมจิน่าจะเป็น
นี
combination ที่ดีอะไรเงี้ยใช่
่ ใช่เพราะว่าผิวสัมผัสเขาจะเป็นแบบนุ่มเด้ง
ใช่ถ้าเผื่อจินตนาการไม่ออกต้องลองสั่งครับ
ครับ นี่ไงตะกร้าหนึ่งไปได้เลยเพราะว่าตัวนี้เราเรียกได้เลยว่าเนื้อเขาจะมีความแบบนุ่มๆ
ต้องสั่งออก
feel เป็นเหมือนตัวขนมโมจิแบบนี้เลย
ใช่ ใช่เหมือนจริงๆนะแบบผิวเขาเหมือนมากใช่
โอ้ นี่ไงแล้วก็ซึมไว
ใช่ครับ
ไม่มันไม่เหนอะหนะด้วย
ซึมไปจริงๆนะคือทาไม่ได้ก็ซึมไปแล้วอ่ะแบบ
ครับ ใช่
ให้ผมให้5 วิไม่ถึงด้วย
เออเห็นไหมล่ะคือเพราะว่าตั้งแต่เราตอนลองตอนแรกเลยก็แบบเอามันหายไปเลย
ใช่
น้องเหมือนเอามาฟ้องว่าเนี่ยมันหายไปเลยมันหายไปเลย
ใช่ใช่มันหายไปจริง
นี่ไงจริงๆตัวนี้นะคะอย่างที่บอกกันค่ะว่าถ้าใครอยากได้นะคะต้องรีบไปกดตะกร้าเบอร์หนึ่งอยากรู้ว่าเนื้อสัมผัสแบบโมจิเป็นแบบไหนก็ตะกร้านี้นั่นแหละ
ๆครับ โอเคครับ
ใช่ ตามนี้นะจ๊ะนี่ไงมีคนถามแล้ว 1,000 กระปุกหรือยัง
อีกประมาณ 200 200 กระปุก
อีก 200 ได้ตอนนี้ต้องช่วยกัน